วนนะคะ <laughs> สนุก เสียงปั๊มน้ำนะคะ เสียงปั๊มน้ำเสียงทีวีของคนข้างบ้านนะคะ ต้นไม้งามนะคะน้องหยานะคะ มีหลายมุมอยู่นะคะ ต้นไม้นะตรงมุมโน้นมันแดดนะคะ ก็เลยไม่ไปนะคะ อันนี้ตรงมุมนี้เนาะตรงมุมนี้ น้ำด้วยนี้เพราะว่าจะไล่มดนะคะ ดูมันมากัดแล้วนะคะ เนี่ย เดี๋ยวจะต้องเอาแอลกอฮอล์ทานะคะ แอลกอฮอล์ทาแล้วก็ ทาจนมันหายคันนะคะ ถ้าเราเกาอ่ะมันจะอันนี้เลยนะคะ มันจะเป็น มันจะอักเสบเลยนะคะอักเสบทันทีนะคะ เอาน้ำลดมันเยอะๆนะคะ เวลายุงกัดก็เหมือนกันเราต้องไปล้างมันนะคะ ล้างมันล้างพิษมัน ล้างน้ำลายมันนะเขาบอกว่าล้างน้ำลายมันนะคะ รถมานะคะเพลงนะคะ ไกลหน่อยคงไม่เป็นไรเนาะ มันอยู่ใกล้ถนนนะคะ ขอบพระคุณนะคะ จะไลฟ์ในบ้านไม่มีเสียงรบกวนดีแต่ มัน เราจะต้องยกดอกไม้ไป ในบ้านเนาะหมาเห่า หมาเห่านี่มันไม่ใช่เห่าอะไรนะคะมันวิ่งตามเจ้าของมันนะ วิ่งตามรถเจ้าของมัน ใส่กระถางไว้นะคะต้นไม้นะคะ ต้นไม้นี่จะใส่เป็นกระถางกระถางนะคะ เอามาวางเท่านั้นนะคะ ยุ่งเนาะประเทศไทยเนาะ ติดตึกเนาะ ไปทำงานก็เพราะว่าอยากได้เงินเนาะ เพราะส่วนมากเป็นพวกช่างด้วยนะคะ มีคุณภาพนะคะ น้องช่างไฟนี่ถ้าไม่เก่งจริงเรียนไม่ได้นะคะช่างไฟเนี่ย สมัยก่อนนะคะช่างไฟนี่เป็นช่างที่ยากที่สุดนะถ้าพูดถึงตอนสมัยเรียนนะ สงสารเนาะผู้ชายถ้าจะเยอะนะ ย่าสวัสดีค่ะนะคะจาก หมาแมวนะคะ เดี๋ยวขึ้นครึ่งชั่วโมงนะคะอีกนาทีกว่านะคะ ขอบคุณหมาแมวค่ะขอบคุณน้องหยาค่ะขอบคุณย่าน้องคุณนะคะ ขอบคุณน้องอัชลานะคะ ขอบคุณยายวาดนะคะ อ๋อกิตนาขอประแจนะคะโอเคโอเคโอเค กิตนาขอประแจนะคะ เมื่อกี้ไม่เห็นนะคะกิตนา ให้ประแจกิตนาแล้วนะคะ คุณตาขาซิ่งโอ้จำได้ค่ะจำได้ค่ะกิตนา อ๋อปิดเม้นใช่ไหม แต่ถ้ามันแบบมันไม่จริงพี่ก็ไม่อยากลงนะคะพูดถึงคลิปสั้นถ้าสมมติว่ามันนานแล้วนะคะมันเป็นข่าวเก่านานเนาะ นอกจากเราจะเอาสั้นๆเนาะ มันยังไงไม่รู้มันอยู่ มัน ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากๆนะขนมตาลยายวาดหมาแมวคุณตาขาซิ่งนะคะ นี่สบายจังเลยนะคะไลฟ์สดอะ <laughs> คนไลฟ์สดกันก็เพราะแบบนี้นะคะส่งไลฟ์สดส่งงานนะคะน้องยานะคะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวก็จะลงแล้วนะคะครึ่งชั่วโมงนะคะ น้องกัลยาก็ผม